ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมาเฉลยเคมีม.4 เรื่องอะตอมและตารางธาตุนะคะ ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดที่นักเรียนทำไปแล้วนะคะ ก็จะมาทบทวนแล้วก็ทำแบบเฉลยไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อนี้ที่จริงแล้วมันคือข้อ1นะคะ แต่ว่ามันรันผิด เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นข้อ2เนาะ โจทย์กำหนดว่า อะตอมประกอบด้วยโปรตอนและอิเล็กตรอนในจำนวนที่เท่าๆกัน คือแบบจำลองของใครนะคะ ข้อนี้ตอบ J.J. ทอมสันนะคะ ข้อต่อไปข้อที่ 2 เลขอะตอมของธาตุคือข้อใด เลขอะตอมของธาตุก็คือจำนวนโปรตอนนะคะ คือจำนวนโปรตอนทีนี้เรามาดูว่าข้อไหนถูก ข้อ 1 บอกว่าจำนวนโปรตอนและจำนวนนิวตรอนผิดนะคะ ข้อ 2จำนวนอิเล็กตรอนและจำนวนโปรตอนข้อนี้ผิดแต่ข้างหลังถูก ข้อ 3จำนวนนิวตรอนและจำนวนอิเล็กตรอนข้อนี้ผิดนะคะ ข้อ 4จำนวนเลขมวลข้อนี้ผิด เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อ 5 นะคะ ข้อ 3 ข้อใดกล่าวถูกต้องนะคะ ข้อนี้นักเรียนจะต้องพิจารณาแต่ละข้อว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดเนาะ โจทย์ถามข้อที่ถูกนะคะ เรามาดูทีละข้อ ข้อ 1 บอกว่าธาตุต่างชนิดกันมีเลขมวลต่างกัน หรือมีนิวตรอนต่างกัน เรียกว่าไอโซโทปจริงๆแล้วข้อนี้นะคะ จะต้องบอกด้วยว่ามีโปรตอนเท่ากัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ยังไม่ถูก ข้อ 2 มวลของอะตอมคือมวลของโปรตอนกับอิเล็กตรอนในนิวเคลียส ข้อนี้ไม่ถูกนะคะ เพราะว่ามวลของอะตอมจะเป็นมวลของโปรตอนกับนิวตรอนไม่ใช่อิเล็กตรอนนะคะ ข้อ 3 มวลของอะตอมคือมวลของโปรตอนกับนิวตรอนเจอคำตอบที่ถูกแล้ว ข้อนี้ตอบข้อ 3 นะคะ แต่เรามาเช็คข้อ 4 ว่าถูกหรือเปล่า ข้อ 4 บอกว่าเลขอะตอมจะบอกจำนวนโปรตอนและจำนวนนิวตรอนในอะตอม ข้อนี้ไม่ถูกนะคะ เลขอะตอมจะบอกแค่จำนวนโปรตอน แต่ว่าไม่ได้บอกจำนวนนิวตรอนนะคะ ข้อ 5 เลขมวลคือจำนวนอิเล็กตรอนรวมกับโปรตอนนะคะ ข้อนี้ไม่ถูก เลขมวลก็คือจำนวนโปรตอนรวมกับนิวตรอนนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 แบบจำลองอะตอมที่กำหนดให้ต่อไปนี้ข้อใดถูกต้องมาดูข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 เป็นของใคร ข้อที่ 1 นะคะ เป็นของรัตเทอร์ฟอร์ด ข้อที่ 2 เป็นของดอลตันนะคะ ข้อที่ 3 เป็นของ J.J. ทอมสัน โอเค เพราะฉะนั้นเรามาดูเฉลยว่ามันเป็นข้อไหน อ่ะ ดู choice นะคะ ดอลตันก็คือแบบที่ 2 ใช่ไหมคะ ดอลตันคือแบบที่ 2 อันนี้ดอลตันเนาะ ของดอลตันเนี่ยแบบที่ 2 เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด ข้อนี้ผิด ข้อนี้ผิดนะคะ ของรัตเทอร์ฟอร์ดคือแบบที่ 1 นะคะ รัตเทอร์ฟอร์ดคือแบบที่ 1 อ่ะ อันนี้ถูกนะ รัตเทอร์ฟอร์ดคือแบบที่ 1 นะคะ คือแบบที่ 1 เพราะฉะนั้นตัวนี้ผิด ส่วนทอมสันคือแบบที่ 3 ข้อนี้ถูก ข้อนี้ผิด เพราะเฉลยก็คือข้อ 2 นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับธาตุที่กำหนดให้ ธาตุที่กำหนดให้ก็คือโพแทสเซียมนะคะ โพแทสเซียมมีเลขมวลเท่ากับ 39 แล้วก็เลขอะตอมเท่ากับ 19 ซึ่งเลขอะตอมจะบอกจำนวนโปรตอนนะคะ แล้วก็จำนวนโปรตอนจะมีค่าเท่ากับอิเล็กตรอน โจทย์ถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้อง เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าข้อไหนถูกนะคะ อ่ะ ข้อ 1 โจทย์บอกว่ามีโปรตอน 19 อ่ะ ถูก โปรตอน 19 นะคะ และมีอิเล็กตรอน 39 ตรงนี้ผิด เพราะว่าอะไร เพราะว่าโปรตอนมันมีค่าเท่ากับอิเล็กตรอน ถ้าโปรตอน 19 อิเล็กตรอนก็จะเท่ากับ 19 ข้อ 2 เลขอะตอมคือ 39 ข้อนี้ก็ผิดนะคะ เพราะว่าเลขอะตอมคือ 19 เนาะ เลขอะตอมคือเลขที่อยู่ข้างล่างนะคะ โปรตอน 19 อ่ะ อันนี้ถูกนะคะ ตัวนี้ถูก ข้อ 3 มีอิเล็กตรอน 19 อ่ะ ถูก และนิวตรอนคือ 20 นิวตรอนหายังไง ถ้าเราหานิวตรอนก็คือเอาบนลบล่างนะคะ บนลบล่าง 39 ลบ 19 ก็จะเหลือ 20 อ่ะ อันนี้ถูกนะคะ ข้อ 4 มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ 1 อยู่คาบ 3 ข้อนี้เราจะต้องจัดอิเล็กตรอนนะคะ การจัดอิเล็กตรอน ตัวนี้ก็จะจัดเป็น 2 8 8 1 นะคะ อยู่หมู่ 1 ก็จริง แต่ว่าอยู่คาบ 4 เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด ข้อ 5 ธาตุชนิดนี้มีชื่อว่าคริปตอน อยู่หมู่ 8 ในตารางธาตุ อย่างที่บอกว่า K คือโพแทสเซียมนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิด ข้อที่ถูกต้องคือข้อ 3 นะคะ ข้อต่อไป ข้อ 6 เนาะ จากสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุที่กำหนดให้ข้อใดถูกต้อง ข้อนี้เป็นการหาโปรตอน นิวตรอน แล้วก็อิเล็กตรอนนะคะ ซึ่งโปรตอนเท่ากับ 13 อิเล็กตรอนก็เท่ากับ 13 นะคะ ส่วนนิวตรอนคือบนลบล่าง ลบกันแล้วมีค่าเท่ากับ 14 อ่ะ ทีนี้เรามาเช็คตัวเลือกว่าข้อไหนถูก โปรตอน 13 อันนี้ถูก ข้อ 2 โปรตอน 14 ผิด ผิดนะคะ อิเล็กตรอน 13 อ่ะ ตัวนี้ถูกนะคะ ตัวนี้ถูก อ่ะ ถูก ถูก ตัวนี้ผิดนะคะ นิวตรอน 14 ตัวนี้ผิดนะคะ อันนี้ผิด อันนี้ผิด ตัวนี้ถูก อันนี้ผิด ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ 3 นะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ข้อที่ 7 ข้างบนอย่างที่บอกว่าคือเลขมวล ข้างล่างเลขอะตอม ซึ่งเลขอะตอมจะบอกจำนวนโปรตอน แล้วก็จำนวนโปรตอนจะเท่ากับอิเล็กตรอนนะคะ ทีนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องสังเกตก็คือประจุบวก 2 ตรงนี้ การที่มันเป็นบวกแสดงว่าบวกเนี่ยคือเสียอิเล็กตรอน แต่ถ้าลบแสดงว่ารับอิเล็กตรอนนะคะ ตัวนี้บวก 2 แสดงว่าเสียอิเล็กตรอนไป 2 ตัว เพราะฉะนั้นเรามาหาโปรตอน อิเล็กตรอน แล้วก็นิวตรอนนะคะ โปรตอนคือ 12 ส่วนอิเล็กตรอนอย่างที่บอกว่ามันเป็นประจุบวก 2 บวก แสดงว่าเสียอิเล็กตรอนไป 2 ตัว จากสภาวะปกติเนี่ยมันจะต้องมีค่าเท่ากัน แต่ว่าตัวนี้มันเสียอิเล็กตรอนไป 2 ตัวจาก 12 ก็จะเหลือ 10 ตัวนะคะ ส่วนนิวตรอนก็คือบนลบล่าง 24 ลบ 12 มีค่าเท่ากับ 12มาดู choice นะคะ เราจะตัด choice ข้อไหน โปรตอน 12ตัดข้อนี้ทิ้งไป อิเล็กตรอน 10 นะคะ อิเล็กตรอน 10 เพราะฉะนั้นก็ตัดข้อนี้ ตัดข้อนี้ ตัดข้อนี้นะคะ นิวตรอน 12 นิวตรอน 12 ตัดข้อนี้ ตัดข้อนี้ ข้อที่ไม่โดนตัดเลยก็คือข้อ 2 เพราะฉะนั้นข้อ 2 ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 8 ข้อใดคือไอโซบาร์ ไอโซบาร์ก็คือตัวบนเท่ากันนะคะ ไอโซบาร์ก็คือตัวบนเท่ากัน ตัวบนคือตัวไหน ตัวบนคือตัวนี้นะคะ เราดูตัวบน เราก็ดูว่าตัวไหนที่มันเท่ากันนะคะ มาดูข้อ 1 12 กับ 13 ตัวนี้ไม่เท่ากัน ข้อ 2 14 กับ 14 ตัวนี้เท่ากันนะคะ ข้อ 3 1 กับ 3 ไม่เท่ากัน ข้อ 4 11 กับ 12 ไม่เท่ากัน ข้อ 5 9 กับ 7 ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ 2 นะคะ เป็นไอโซบาร์กัน ต่อไปเป็นข้อ 9 นะคะ ข้อนี้เขาให้หาไอโซโทน โจทย์ถามว่าข้อใดคือไอโซโทน อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าไอโซโทนคืออะไร ไอโซโทนก็คือนิวตรอนเท่ากันนะคะ หลักการจำก็คือนอหนูกับนอหนูตรงนี้เนาะ แสดงว่านิวตรอนมันเท่ากันนะคะ การจะหานิวตรอนก็คือจะต้องหาจากบนลบล่าง เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวว่า ข้อไหนที่นิวตรอนมันเท่ากัน ข้อ 1 1ลบ1มีค่าเท่ากับ 0 3ลบ1มีค่าเท่ากับ 2นะคะ ข้อ 2 11ลบ5เท่ากับ 6 12ลบ6เท่ากับ 6นะคะ ตัวนี้เท่ากันย้อนกลับมาที่ข้อ 1 ข้อ 1 ไม่เท่ากันนะคะ ข้อ 3 12ลบ6มีค่าเท่ากับ 6 13ลบ6มีค่าเท่ากับ 7 ข้อนี้ไม่เท่ากันนะคะ ข้อ 4 14ลบ6มีค่าเท่ากับ 8 14ลบ7เท่ากับ 7 ข้อนี้ก็ไม่เท่ากัน ข้อ 5 14ลบ7 7 14ลบ7 7นะคะ ข้อนี้เป็นไอโซโทนกัน ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ 2อ้าวแล้วข้อ 5 ผิดตรงไหน มันลบเท่ากันเลย มันผิดตรงที่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นไอโซโทนกันนะคะ แต่ว่ามันเป็นธาตุตัวเดียวกัน ก็คือตรงนี้เนี่ย14 กับ 7 ข้างหน้ามันเหมือนกัน แสดงว่ามันเป็นธาตุตัวเดียวกันนะคะ อ่ะเป็นข้อ 10 นะคะ ข้อ 10 โจทย์ถามว่า การจัดตารางธาตุในปัจจุบันยึดตามหลักการในข้อใด อย่างที่ครูบอกว่าตารางธาตุในปัจจุบันเขาจะเรียงจากเลขอะตอมจากน้อยไปมากนะคะ เรียงจากเลขอะตอมเนาะ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าข้อไหนที่เรียงจากเลขอะตอมนะคะ ข้อ 1 เรียงตามเลขมวล ข้อนี้ไม่ถูกนะคะ ไม่ถูกเนาะ ข้อ 2 เรียงตามเลขอะตอมจากน้อยไปมาก อ่ะเจอแล้วตอบข้อ 2 นะคะ ข้อ 3 เรียงตามจำนวนนิวตรอน อ่ะไม่ถูกนะคะ ข้อ 4 เรียงตามระยะเวลาการค้นพบ อันนี้ก็ไม่ถูก ถ้าเป็นแต่ก่อนอาจจะใช่ว่าเจอธาตุไหนก็ให้ธาตุนั้นขึ้นก่อน แต่ปัจจุบันนี้นะคะ เขาจะเรียงตามเลขอะตอม ข้อ 5 เรียงตามความถนัดของนักวิทยาศาสตร์ผู้ค้นพบธาตุ อันนี้ไม่ถูกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอะไรก็ทักเข้ามาในกลุ่มไลน์กลุ่มเฟซนะคะ